เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม TiGer นะครับ วันนี้กันอยู่กันในเกม The Last Campfire นะครับผมนะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็นะครับเหมือนกับว่าเราเนี่ยนะครับช่วยเพื่อนมาได้ 2 คนเนาะนะครับ ตอนนี้เข็มคิดว่าน่าจะจุดประกายไฟเนี่ยแหละนะครับพวกไฟวิญญาณนะครับผมโอเค ต้องลองดูนะครับ ว่าจุดไฟได้แล้วครับผมสามารถเรียกพูดไฟออกมาได้ครับตอนนี้
The ghost spoke.
ก็
Hope has returned to a forlorn.
เรียกมาคุยกันครับผมเขาบอกว่าความหวังได้กลับคืนสู่ความสิ้นหวังฮะคืออะไรวะเนี่ย
I will warm them
มันต้องดีขึ้นไม่ใช่เหรอ
until they choose to move on.
จะให้ความอบอุ่นแก่พวกเขาจนพวกเขาจะเลือกเพื่อดำเนินการต่อไป
Ember looked to the ghost for answers.
บอกว่าตัวเรานะมองไปที่เพื่อหาคำตอบนะโอเค อันนี้มีคำถามครับ เราต้องถามว่าฉันอยู่ที่ไหนนะครับโอเคที่นี่ที่ไหนเนี่ย
This is the Hollow Marsh.
พูดผีเขาก็ตอบว่า ที่นี่คือบึงฮอลโล บึงฮอลโล
Here hope was consumed before it could flourish.
แล้วอิจิโกะอยู่ไหนอะถ้าอย่างนั้นอะ <laughs> คนละเรื่องแล้วคนละเรื่องแล้วฮอลโลเขาบอกว่าที่นี่มีความหวังหมดสิ้นก่อนที่มันจะรุ่งเรืองนะครับแต่เมื่อก่อนมีความ หวังก่อนให้มันอะไรนะสิ้นหวัง
You must not lose hope, or you too will turn forlorn.
คุณต้อง ไม่สิ้นหวังไม่ฉะนั้นคุณจะสิ้นหวังเช่นกันอ่ะโอเคครับรู้เรื่อง
Ember thought of those they loved,
ผมก็คือเราจะไม่ยอมแพ้นะครับประมาณนั้นคิดถึงคนที่พวกเขารัก
those they'd left behind.
คนที่จากไป อันนี้ต้องบอกว่าอยากช่วยคนนะครับ แล้วก็บอกว่าฉันอยากไปต่อโอเค เราต้องตอบว่าอยากช่วยคนนะครับเราจะเป็นคนดีครับผมเป็นคนดีของสังคมเนาะมีคนอื่นหลงทางระหว่างการเดินทาง
There are others lost along their journey. Find them and I will guide them.
ค้นหาพวกเขาแล้วฉันจะแนะนำพวกเขาโอเคเราก็ช่วยมา2คนแล้วเนาะช่วยฉันด้วยนะครับ อันนี้คือ
East by wooden bridges on a lonely plinth,
ทิศตะวันออกโดยสะพานไม้
a forlorn sits in sorrow.
บนฐานที่อ้างว้างผู้สิ้นหวังนั่งโศกเศร้าครับทิศตะวันออกสะพานไม้เหรอวะสะพานไม้ลงไปมาแล้วไม่ใช่เหรอครับโอ้ยต้องหาเพื่อนอีกเท่าไหร่อ่ะ5 คนครับนะเราต้องหาเพื่อนอีก5 คนว่ะโอ้โหเอาเรื่องว่ะทิศตะวันออกสะพานไม้ครับ ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังลงไม่ได้นะผมว่าเราต้องเคลียร์หมูก่อนครับ มันจะมีหมูอยู่อ่ะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าหมูมันต้องการอะไรชีวิตมัน ผมคิดว่านะมัน EP ที่แล้วนะผมลืมดูนะครับมันจะมีของตรงนี้
It was junk.
นี่ครับผม
Maybe the pig would eat some junk.
คือโทรทัศน์หรือว่าอะไรไม่รู้ มันเป็นขยะบางทีหมูอาจจะกินนะครับผมหมูอาจจะชอบกินก็ได้นะ เราก็ต้องลองดูครับผมว่าหมูกินหรือเปล่านะครับ โอเค ลองดูนะว่าหมูกินเปล่านะครับเพื่อแบบว่ามันจะช่วยปลดล็อก กินไหมฮะน้อง หมู
This was the last thing Ember could find to offer.
พี่เอา โทรทัศน์มาให้น้องอ่ะ เป็นไงเอาไหมอร่อยไหม อ๋อเคี้ยวอย่างอร่อยครับ โอ้โหเลอด้วยเป็นไงกลิ่นนี่แบบ
Surprising,
โคตรสุด
a little sparky, but tingly in belly.
บอ กว่าน่าแปลกใจวูบวาบเล็กน้อยแต่ เสียวซ่าในท้องเฮีย
But what I want is...
แต่สิ่งที่ฉันต้องการคือ
The pig's stomach made an almighty sound.
ท้องหมูส่งเสียงดังมาก เฮ้ยอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะระเบิดเหรอ นั่น โอ้ โอ้ กิ้งไปแล้วเอาประตูเปิดครับจังหวะนี้
Ember chuckled with relief at the large creature they had been so afraid of.
แล้วผมก็ ปลดล็อกครับผม นะฮะ ผมก็ปลดล็อก เริ่มเข้าไปได้แล้วนี่ไง โอเคครับ เข้ามาได้เลยครับจังหวะนี้อุ๊ย cutscene
The pig had vanished,
นะ
but something moved beneath the surface.
หายไปแล้วแต่มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใต้ผิว ตัวอะไรอ่ะหมูเหรอ หมูหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโหตกใจหมด หมู ครับ
In a muddy pond, Ember thought the pig looked a lot less imposing.
หมูไปอาบน้ำทัวร์เลย ในบ่อโคลนนะฉันคิดว่าดูเหมือนอะไรนะคิดว่าหมูดูน้อยลงมาก นะครับ
The pig shouted joyously.
มีปัญหาการแปลศัพท์นะครับ
The water feels so good on the skin.
ขออภัยด้วยแล้ว กัน หมูโห่ร้องดีใจนะสนุกสนาน รู้สึกดีมากบนพื้น ผิวโคลนนี้โอเค
Join me, morsel.
เข้าร่วมกับฉันมือหาเล็กๆฮะหมูจะ เลี้ยงเหรอ
Pig seemed happy, but Ember wasn't getting too close.
ดูมีความสุขนะฮะโอเค แต่ตัวเรานะไม่ได้เข้าใกล้หมูเกินไปนะครับ
Why do I consume whatever people put in front of me?
เพราะกลัวหมูมันจับกิน เนาะประมาณนั้น ทำไมฉันถึงกินทุกอย่างที่คนอื่นวางไว้ข้างหน้าฉัน จะไป รู้ได้ไงก็
I need some true nourishment, but there's none left here.
นายชอบกินไหมอ่ะ เพื่อน ฉัน ต้องการอาหารที่แท้จริงแต่ไม่มีเหลืออยู่ที่นี่
But so much cooler in this muddy pond, I can finally think.
แต่เย็นกว่านี้มากในโคลนนี่ในที่สุดฉันก็คิดได้ขอบคุณ
Thank you, morsel.
ทำอะไรอ่ะ อ๋อนอนไปแช่นะครับน้องไปแช่โคลน นะครับ น้องไปแช่โคลนแล้วก็จบแล้วเนาะ โอเค นี่เราก็ไปต่อได้นะครับนี่ คือ โอเคเราก็ขึ้นมาตรงนี้ได้แค่นี้หรอ แล้ว อ๋อนี่ไงเราติ๊กได้ครับ อ๋อเราติ๊ก <laughs> เดี๋ยว เราติ๊กข้ามหัวน้องได้เหรอ <laughs> สนุกไปเลยครับแบบนี้ เหยียบหัวเล่นครับผม
Ember thought about the pig.
โอเคเราข้ามมาฝั่งนี้ได้นะเป็นฝั่งที่เราอุ๊ย
Fed to bursting by others, but without nourishment.
เนี่ยมีคนครับเราไม่เคยมาตรงนี้นะครับ ลองคุยกับเขาดูหน่อยแล้ว กันว่าไง
You had the pig, cheerily the stranger said.
บอกว่า
Don't say much, little friend, do you?
คนแปลกหน้า พูดอย่างร่าเริงว่าอย่าพูดมากเพื่อนตัวน้อยนะครับ
Remind me of one of those golem statues.
เขาบอกว่าเราอย่าพูดมากเตือนฉันอะไรนะเตือนฉันถึงโกเลมตัวหนึ่ง มี โกเลมด้วยเหรอ
Stood there, mouth open.
รูป ปั้นเหรอ
I like you.
อยู่ตรงนั้นเปิดปากฉันชอบคุณ อะไรวะ อันนี้ผมแปลในมือถือนะแปลผิดแปลถูกก็ขออภัยด้วยแล้วกัน อันนี้เหมือนกับว่าจะไปทางหนึ่งเอ้า เดี๋ยวอ๋อมาโผล่ตรงนี้เดี๋ยวเราเอานี่ลงก่อนถ้างั้น เราเอา โซ่ลงก่อนครับโอเค แล้วก็เหมือนจะไปทางนี้ได้นะแต่ว่านี่อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อุ๊ยทางลับเหรอ นั่น โอ้มีประตูลับโอ้มีกล่องลับด้วยครับ อ๋อโอเครู้เรื่อง นะถ้าอย่างนั้นในตรงนี้ก็มีดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรากลับไปก่อนเพราะผมจำได้ว่า มันรู้สึกแบบว่ามันมีอะไรติ๊กอะหมุนนิ่งๆดิ แป๊บนึงขอผ่านไปก่อน โอเค เนี่ยตรงนี้มันน่าจะมีอะไรให้ติ๊กครับผมเคยเห็นว่ามันแตะได้อะ มีปะ ไม่มีหรอแต่ว่าเรา ตาฝาดไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมไปเอากล่องก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้น นะครับไปเอากล่องก่อน นี่โอเคเปิดเลยครับจังหวะนี้
Ember found a scrap of journal.
เจอกล่องแล้ว
The lanthorn wards off ghosts and fear.
โอเค
It shapes the world as we wish it.
ก็
I urge.
แต่เราจะลองไปอีกทางหนึ่งนะครับผมอ่ะ ลองสำรวจอีกทางหนึ่งว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเค ปึ๊บ โอเค ลองไปทางนี้ดูก่อนแล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง โหที่ไหนเนี่ย นั่นมีประตูด้วยเป็นไง เข้าได้ไหมอ่ะ ยังเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้ โหยาวเลย เอาว่ะ ทาง ซับซ้อนเจง ข้างล่างมีหม้ออะไรด้วยนะ ข้างล่างมีหม้ออะไรอ่ะ อุ้ยตัวอะไรอ่ะลองดูครับคือ อะไรอ่ะ
The pot had turned cold. The fire had died.
หม้อเย็นลงไฟ โอ้นี่เปล่ารูปปั้นกอเลมที่เขาบอก โอ้โหเอาว่า เราต้องช่วยคนนี้ครับปลุกคนนี้ ให้ตื่นขึ้นมาครับผม
Nothing the cook made felt good enough. Nothing the cook made felt good enough.
โอเค แล้วก็ เอ้ย
Endlessly stirring the same tasteless pot.
ตกใจคืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ คุมอะไรไม่ได้ด้วยครับตอนนี้ผม ก็ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะเนี่ย ลงไปก่อนแล้วกันครับ
Couldn't focus, sleepwalking through the days.
ลูกไฟเหรอเดี๋ยวก่อนนะเรา อ๋อโอเคผมคิดว่านะ เราจะต้องถือลูกไฟข้างล่างกลับมาครับ
Aimed inwards was a swirl of thoughts.
แล้ว ก็ ไม่ให้แบบว่าลูกไฟมันดับเนาะ โอเค เอาเก็บลูกไฟมาก่อนแล้วกัน
In the eye of the storm, a fragile flicker.
โอเค ต้องถือดีๆครับเดี๋ยวไฟดับนะอันนี้คือจิตวิญญาณนะ โอเค โอเค
I wanted to serve something perfect.
ผ่านไปแล้ว ต้องดูดีๆครับผมต้องรอก่อน โอเค
The praise of others was hollow.
โอเค ประมาณนี้ฮะ เฮ้ยไม่ยากนะครับอาศัยจังหวะนิดเดียวเองนะครับเราต้องใจเย็น ตั้งใจเย็นครับ
The cook felt numb and hurt all at once.
ใจเย็น นะ ใจเย็นครับผม ใจเย็นครับใจเย็นครับเรียบร้อยครับชิวๆครับผมจังหวะนี้ ช่วยเพื่อนเราได้แล้ว โอเค ปลุกขึ้นมาครับจังหวะนี้จงตื่น จงตื่น เอาเต่าครับเป็นเต่า นะเป็นคนเต่าครับ
The cook spoke softly.
เอาว่ะปลดล็อกครับผม
Oh, hello, little one.
ปลดล็อก stream ด้วย
I didn't see you.
แม่ครัวพูดเบานี่แม่ครัวเหรอเนี่ย โอ้สวัสดีเจ้าตัวเล็กฉันไม่เห็นคุณไม่เห็นได้ ไงก็ตัวเบล
I must have lost myself for a moment.
เลอร์เลย ฉันต้องสูญเสียตัวเองไปชั่วขณะนะครับ เราต้องตอบว่าคุณกำลังทำอาหารเหรอเราถาม
It's supposed to be my new soup recipe.
เขาบอกว่ามันควรจะเป็นซุปสูตรใหม่ของฉันนะ
But it's not ready. It's not done.
แต่ไม่พร้อมยังไม่เสร็จ
A wonderful smell wafted towards Ember.
นะโอเคจะบอกนะ ผมต้องไปช่วย ทำอาหารเนี่ย กลิ่นหอมไม่เสร็จลอย
You look starving, poor thing.
ทาง มา คุณหิวโหยน่าสงสาร
Have a little taste, but it's not right yet.
ได้ชิมนิดหน่อยแต่ไม่ถูกปาก
It was the most beautiful thing Ember had ever tasted.
เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดเท่าที่เคยลิ้มรสนะ
I know.
อันนี้กินแล้วเห รอ ผมยังไม่รู้สึกว่าได้กินเลยเนี่ยฉันรู้ว่ามันไม่มีรสชาติไม่มีอะไรไม่มีพิษ
It's got no flavor, nothing special.
อะไร
Ember wished the cook would believe them.
แต่โมต้องการให้ เชื่อพวกเขา โอเค เราต้องตอบว่าอะไรเนี่ยคุณสบายดีไหมอันนี้คือคุณสบายดีไหมหรือว่าฉันขอเพิ่มอีกได้ไหมเราถามว่าคุณสบายดีไหมนะกัน
Oh, I used to love this. Just want to be good at it.
โอ้ฉันเค ยมีรักนี้เพียงต้องการที่จะอะไรเก่ง
But it feels like I'm making the same things over and over.
ขึ้นเนาะ แต่มันรู้สึกเหมือนว่าฉันกำลังทำสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า
Nothing has flavor. I'm stuck.
ไม่มีอะไรไม่มีรสชาติ โอเคเราก็ต้องตอบว่า ฉันขอเพิ่มได้ไหมนะครับอ่ะ
Oh, I'd forgotten how good it feels feeding folk.
บอกว่า อะไรอ่ะ โอ้ฉันลืมไปแล้วว่ามันรู้สึกดีแค่ไหนเลี้ยงคนที่ได้เลี้ยงคนอ๋อ
But it's not ready. There's no need to pretend just to make me feel better.
แต่ยังไม่พร้อมนะครับ ต้องเสแสร้งเพื่อให้ฉันรู้สึกดีขึ้น
The cook stirred their soup, looking at Ember, looking at the pot,
แม่ครัว
stirring, thinking.
ซุปของเขามองที่แอมเบอร์และมองไปที่หม้อกวน
Soon, maybe.
เร็วๆนี้อาจจะ โอเคเราก็ต้องถามว่า ทำให้ฉันบางอย่างเหรอ
If you know what you want, I can try.
ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรนะ
But I really need some better ingredients.
แต่ฉันต้องการสิ่งที่ดีกว่านี้จริงๆส่วนผสม
Something from the orchard could have worked.
ผมต้องไป หาส่วนผสมมาให้เขาแน่เลย บางสิ่งบางอย่างจากสวนผลไม้ของฉันได้ทำงาน
If it was still standing.
ถ้ายังยืนอยู่เราต้องตอบว่าสวนผลไม้คืออะไร
Oh.
โอ้ โอ้
The cooks struggled to hold back their emotions.
โอ้ เขาคุกพยายามที่จะระงับอารมณ์ของพวกเขา
Pigs have gotten in me orchard.
สุกรเข้าไปในสวนผลไม้ของฉันแล้ว
Planted every sapling I did.
คืออะไรวะ ฉันปลูกทุกต้น นะ
All me hard work ruined.
การทำงานหนักทั้งหมดของฉันถูกทำลาย
Take the key and have a look yourself. I can't bear to.
รับกุญแจและดูตัวเองฉันทนไม่ได้ เฮ้ยให้กุญแจเหรอ เอาว่าให้กุญแจมาครับคุณผู้ชม นะ ฮะกุญแจ
See if anything is left, but I promise you, there won't be.
ดูว่ามีอะไรเหลืออยู่แต่ฉันสัญญาว่าจะไม่มีฮะอ้าว ให้กุญแจมาว่ะนะครับ โอเคทางนี้ไปไม่ได้เนาะ เตาร้อนจัด ทางนี้มีทางไหม ทางนี้ก็ไม่มีทางนะครับโอเคน่าจะสุดแค่นี้ครับน้องเต่านะ ให้กุญแจมาอย่างนี้เราก็ไปเปิดประตูตรงนั้นได้ดินะครับโอเคเดี๋ยวลองมาสำรวจทางนี้อีกนิดนึงครับว่ามีอะไรไหม โห รู้สึกว่ามันจะไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนั่นมี ผลไม้ด้วยนะครับ เอามาทำอะไรได้อะ ผมก็ไม่รู้เอามาทำอะไรได้โอ้ยมีทางตรงนี้ไปครับ โอ้ยมีหุ่นยนต์ติ๊กได้ด้วยเหรอ
A stone golem frozen in the lake, a relic from a forgotten time.
หุ่นยนต์นี่คืออะไรครับโกเลมนี่คือ แช่แข็งอยู่ในทะเลสาบของที่ระลึกจากเวลาที่ถูกลืม ตัวแช่แข็งอะโอเค เรามาเล่นสไลเดอร์ดีกว่าไหม เว้ยนี่มีทางลงอยู่หรอเอาว่ะขอไปลงสไลเดอร์ดีกว่านะ <laughs> ขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อยครับจังหวะนี้ปึ๊บ โอ้โห อย่างจะสนุก นี่น้องหมูนอนอย่างนั้นเหรอ
Ember was jealous of the pig, snoring contentedly.
หลับปุ๋ยเลยครับน่ารักจัดเลยบอกอิจฉาเจ้าหมูมันกลอย่างพึงพอใจนะครับแล้วตัวเราเลอะโคลนตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> เดี๋ยวตัวเลอะโคลนตั้งแต่เมื่อไหร่วะผมไม่เห็น อ๋อนี่คือ มันโยกเหรอแล้วก็นะ ผมว่านะไอ ผลไม้เนี่ยเอามาให้หมูหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อน เนี่ย เอามาให้หมูหรือเปล่าครับลองดูก่อนนะมันปล่อยทิ้งมาได้ปะ ได้ปะ ไม่ได้เหรอ แล้วมันต้องทำไงวะ นะครับ นึกว่าจะเอามาให้หมูอ่ะ ไม่น่าใช่ถ้าอย่างนั้น เขาจะให้เราขยับคันโยกทำไมอุ้ยมีเพื่อนอีก โหยาวอ๋อนี่ไง ต้องให้เจ้าตัวนี้ต้องล่อหมูมาครับ เราจะล่อหมูมายังไงอ่ะ นั่นดีประเด็น จะล่อหมูมายังไงเดี๋ยวก่อน ว่าไม่ใช่ละผมว่าน่าจะหันอีกทางหนึ่งครับ โอเค นี้เปล่านะครับลองดูเราลองไปสไลเดอร์ใหม่แป๊บ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเอากุญแจไปเปิดห้องด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใช้ได้เปล่าเว้ยมันเดินไม่ตรงโอเค ลองดูนะครับลองดู ป๊าบมาทางนี้โอเค โอ้เริ่มยาวอุ้ยหน้าทิ่มเนื้อ เลอะโคลน อ๋อนี่ไงเรามาช่วยเพื่อนเราได้ครับตรงนี้โอเคก็ช่วยเลยละกันนะครับจังหวะนี้ ช่วยเลยละกัน โอเค
The stranger couldn't take on more.
โอ้ ปัญหาเยอะเลยอะ ดูทรงแล้วมันน่าจะยากๆไงก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเราใช้พลังได้ไหมอุ้ยได้ครับ โอ้ เลื่อนไปอย่างนี้เหรอ เอาว่ะ เลื่อนยังไงอะ อะไรยากครับจังหวะนี้ เราต้องเดินไปทางไหนก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ เพราะว่าผมเดินมาตรงนี้ผมรอดไม่ได้ใช่ไหม ถ้างั้นก็ต้องดันตรงนี้มานี่ครับ แต่มันติดอะ ติดอะมันมีทางอื่นไหม ไม่มีครับแล้วเราก็ไปไม่ได้ด้วย ได้ไหม ลากข้างๆได้ไหม อ๋อได้ครับนี่ไง โอเคแล้วเราก็มาตรงนี้ แล้วก็ดันนี่มานี่แล้วก็นี่ โอเคครับ จังหวะนี้ก็เดินมาตรงนี้เนาะ แล้วก็ลากนี่มาให้สุดแมปไปเลย มันจะเท่าไหร่กันวะ แล้วก็ ลากนี่มานี่โอเค นี่ครับจบไปแค่นี้แล้วก็ มานี่เลยครับขึ้นได้ แล้ว
The time to grow had passed.
ทางตันว่ะเดี๋ยวก่อนเราต้องทำไงครับเนี่ย ทางตันน่ะ เนี่ยปัญหา เอานะ อันนี้มันต้องมีประโยชน์อะไรบ้างแหละ เดี๋ยวก่อน มันน่าจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะ เราเดินได้ไหมเดินไม่ได้ด้วยนะครับผมว่านะมันต้องให้ช่วยว่ะ แต่ว่าลากกลับมาอะ เราเดินได้ไหมวันนี้เดินได้ครับโอเคเข้าใจแล้ว ถ้างั้นก็ต้อง ใช้ท่อส่งครับ นี่แบบนี้ ไม่แต่ไปไม่ได้ว่ะ ถ้าอย่างนั้นก็แบบนี้แล้วกันอะ โอเค ก็ยังไม่ถึงอยู่ดี <laughs> ยังไม่ถึงอะครับผม เอาว่ะอย่างนี้ไปเลยครับนี่เลยครับเลื่อนเป็นอาลาดินไปเลย <laughs> ครับเป็นอาลาดินลอยได้ไปเลยเอาว่ะ โอเคไม่ยากไม่ยากนะชิว นี่เราก็ช่วยเพื่อนเราได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เพื่อนคนนี้ก็จะไปโผล่ที่ พูดไฟครับพูดไฟคนนั้นเนาะนะครับ โอเคช่วยเพื่อนได้แล้ว จงตื่นนะน้องม่วงนะครับมีหลายม่วงจัดเลยอันนี้น่าจะม่วง
The stranger stretched their limbs.
ชมพู นะครับผม ม่วง ชมพู
Perhaps it is not too late after all.
ชายแปลกหน้าเหยียดแขนขาบางทีมันอาจจะยังไม่สายเกินไปนะครับ เขาคงอยู่มานานแล้วเนาะนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา พังต้นไม้ต้นนี้หน่อยนะ โอเค ก็ผมไม่รู้นะว่ากุญแจมันจะมีกล่องครับคือเราถ้าเราพังตรงนี้ได้เราก็สามารถเปิดกล่องนู้นได้เนาะโอเคเดี๋ยวให้ว่ากันแล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรากลับก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แมปนั้นก่อนที่ว่ามันมีห้องอะนะครับเดินทางนี้ไปไหนไม่รู้นะครับ กลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย อ๋อกลับมาที่นี่ครับโอ้โหสั้นนิดเดียวเอง นะฮะ โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่บ้านนั้นก่อนแล้วกันครับกุญแจนะเอากุญแจไปเปิดก่อนนะครับ โอเค ก็ กล่องลังเหรอ ผมไม่รู้นะว่าอีกคนหนึ่งอ่ะเรายังช่วยไม่ได้เลยอ่ะนะครับ จะมีกล่องที่ช่วยได้ไหม นี่ไงนะครับเห็นปะมาอยู่นี่3คนแล้วเนี่ยปะ ครับ3คนแล้วแล้วเหลือกี่คนนะเหลืออีก4คนครับผมเราต้องไปตามหานะครับโอเค อีก4คน เราลองไปที่ห้องนั้นก่อนนะครับไปดูว่า มันใช่เปล่านะครับเปิดได้เปล่าประตูนั้นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นคำตอบที่ทำให้ช่วยน้องคนนั้นได้นะครับ น้องคนที่ว่าอยู่กลางสะพานนะครับ เนี่ยคนเนี้ย เนี่ยที่เรายังไปไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นปะมันขาดบล็อกอันหนึ่งครับผมอาจจะต้องไปหาบล็อกเนี่ยมาอีกอันหนึ่งครับเนี่ยน้องคนเนี้ยนะครับ โอเคก็ด้านบนเนี่ยมันจะมี ประตูอยู่นะครับต้องลองดูว่า ใช้เปิดได้หรือเปล่ากุญแจที่เราเอามานะครับลองดู
The orchard gate was locked
โอเค
and needed a key.
เรามีกุญแจนี่ไงโอเคครับจัดไป ใช่ป่ะ
Ember placed the key in the lock and slowly began to turn it.
เปิดได้ป่ะวะ เปิดได้ครับผมโอเคจังหวะนี้เราก็หมุน หมุน หมุนไปครับหมุนไป หมุนไปฮะจังหวะนี้ปึ๊บค่อยๆหมุนครับ เดี๋ยวกุญแจหักไม่มีสำรองนะครับไม่มีช่างด้วย ลงล็อกเรียบร้อย แหมหมุนไปเสียวไปจริงๆเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ไปดูด้วยตาตัวเองว่ามันคืออะไร มันก็คือทาง อะไรก็ไม่รู้โอเคกลับก่อนแล้วกัน <laughs> นะครับ โอเคก็ผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้าแล้วกันครับว่าผมจะเอายังไงกับชีวิตต่อดี <laughs> นะครับจะไปตามหาเพื่อนหรือว่ายังไงต่อนะครับผมโอเคเพราะว่ามันไม่จบไปเส้นทันทีนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ